สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับวันนี้จะเจอกับผมเดนัทเทพบอลครับเราเจอกันวันนี้ครับก็ 13 เมษายน 2568 ครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยของเราด้วยก็ขออวยพรให้กับพี่ๆทุกท่านครับที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ครับโชคดีเฮงๆปังๆครับที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับวันนี้ยังคงมีโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้ใครอยู่ในชมรมแม่เต็มเครื่องกันไปอีกแล้วครับไล่กันไปครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นบอลไทยอย่าง BG ปทุมบอลญี่ปุ่นครับอย่างเซเรโซโอซาก้าตกรอบดึกครับก็ถือว่าไม่ดึกมากสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวานนี้ครับตัวเน้นนะครับในชมรมอย่างเอเวอร์ตันไม่ทำให้ผิดหวังครับรวมไปถึงบุนเดสลีกาให้รองทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินไปเนี่ยก็เสมอกับเลเวอร์ไป0-0 ชุดอัลบั้ม3ครับ1ชุดครับก็จะเป็นทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินเอเวอร์ตันและแอสตันวิลล่าไม่ทำให้ผิดหวังครับก็ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมทุกคนเลยส่วนใครอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครครับก็ง่ายๆเลยครับขอแค่พี่ๆท่านเปิดใจใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าชมรมอยู่ได้แนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันอย่างแน่นอนครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปครับพร้อมเสิร์ฟแล้วสำหรับใครที่ตามคลิปนี้ให้จบปังๆทุกท่านเลยครับ คู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับว่าที่แชมป์ในฤดูกาลนี้ครับอย่างทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเขามองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่เยอะพอสมควรครับเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะให้ขาดครับด้วยผลต่างประตูอย่างน้อย2เมล็ดถึงจะได้เฮครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยครับวันนี้แนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าถิ่นอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับ7เกมที่เหลือครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลชนะได้ประมาณ 3-4 เกมเนี่ยก็การันตีแชมป์ในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยแม้ผลงานโดยรวมครับของลิเวอร์พูลครับจากช่วงหลังพักเบรกทีมชาติมาเนี่ยจะ drop ไปค่อนข้างเยอะหลุดแพ้ไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดครับแต่คุณภาพของตัวนักเตะประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้เป็นเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยนัดยังมองว่าดีกว่าทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่เยอะจริงๆครับทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ1เสมอ2และหลุดแพ้ไป2เกมจาก5เกมหลังสุดวันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วย2เกมหลังสุดครับที่พวกเขาเจอกันมาเนี่ยแม่ลิเวอร์พูลตกไปทั้งไปและกลับ 5-0 5-1 ครับถือว่าเป็นทางด้านของเวสต์แฮมที่ดูเหมือนแพ้ทางชัดเจนครับวันนี้คุณภาพแนวรุกครับยังอยู่กันครบสำหรับลิเวอร์พูลประตูแรกมาไวไหลถึงประตูที่2แน่นอนเพราะฉะนั้นคู่แรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้มองเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็ถูกมองว่าดีกว่า ในระดับหนึ่งครับเงื่อนไขวันนี้คือบังคับชนะเท่านั้นครับ1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของนัดมองว่าเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลพวกเขาจะเปิดบ้านและเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับนิวคาสเซิลผลงานของพวกเขายอดเยี่ยมมากครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเสมอ1และเก็บชัยชนะรวดติดต่อกันมาถึง4เกมติดและวันนี้ยังได้เปรียบผู้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยพวกเขาครับชนะได้2เกมแพ้1แล้วก็เสมอไป2เกมครับแต่ว่ากลางสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังมีเกมที่น่าเป็นห่วงครับเกมแรกครับในยูโรปาลีกก็บุกไปเสมอกับโอลิมปิกลียงมา2-2กลางสัปดาห์เนี่ยจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านโอลิมปิกลียงด้วยครับวันนี้นัดมองว่าข้อผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องของเกมรับยังคงเยอะพอสมควรครับรวมไปถึงข้อผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างอังเดโอนาน่าด้วยเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ที่เด็ดที่ขาดในการจบสกอร์เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับที่เหนือกว่าอยู่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอิซักโตนาลี่โอ้โหและยังอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมองว่านิวคาสเซิลจะเปิดบ้านและเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่3ครับปิดท้ายกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับวันนี้อตาลันดาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเจ้าถิ่นอย่างอตาลันดาครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขนี้ต้องชนะให้ได้ครับถึงจะได้เฮสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับนัดมองว่าผู้มาเยือนอย่างอตาลันดาครับจะมี1แต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับเจ้าถิ่นอย่างอตาลันดาครับแม้อันดับคะแนนในลีกเนี่ยจะดูดีกว่าครับแต่ผลงานโดยรวมถือว่า drop ไปเยอะจริงๆครับพวกเขาชนะ1เสมอ1และหลุดแพ้มาถึง3เกมติดๆแล้วนะครับวันนี้ได้เปรียบไปเล่นในบ้านก็จริงแต่การเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนทีมเยือนอย่างโบโลญญาในจุดที่ดีที่สุดของโบโลญญาแบบนี้ก็ไม่ใช่งานที่ง่ายของอตาลันดาแน่นอนครับโบโลญญาครับพวกเขาเสมอ1และเก็บชัยชนะไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดครับแม้วันนี้เสียเปรียบไปการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนแต่สถิติการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยก็คว้าชัยครับมาถึง3เกมติดๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับความสม่ำเสมอในเรื่องของฟอร์มเนี่ยเป็นโบโลญญาที่ดูดีมีภาษีกว่าชัดเจนวันนี้พวกเขาเนี่ยบุกมาไม่แพ้กลับออกไปแน่นอนครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างโบโลญญาได้เลยครับ3ทีมครับที่จัดมาให้หน้าคลิปวันนี้ชอบทีมไหนตามมาได้เลยครับส่วนตัวการันตี VIP เจอกันในชมรมครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ที่สำคัญต้องบอกว่าสปอนเซอร์ของนายครับการันตีเลยว่ามั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ